วิธีลบประวัติการดูแบบรวดเดียวหมดเกลี้ยง ตามมาดูกันเลยนะคะ บางคนอาจไม่เคยลบมาก่อนเลย ไม่รู้ว่าทำยังไงปุ่มอยู่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวอาจารย์มัลลิกา ติ๊กต็อก ทีวี จะพาทำนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดเก็บไว้ดู กด repost ก็ดีนะคะ กดติดตามอาจารย์ไว้นะคะ ดูนะคะ ก่อนอื่นเราไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราไปที่ขีดสามขีดข้างบน แล้วก็จะมาตรงนี้การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว เสร็จแล้วก็มาหน้านี้ศูนย์กิจกรรม มันก็จะมาสู่หน้าศูนย์กิจกรรมประวัติการดู กดประวัติการดู นี่คือประวัติการดูทั้งหมดของเรานะคะ เราก็กดยกเลิกแล้วลงมาดูข้างล่าง เลือกประวัติการดูทั้งหมด กดลบ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันที่ผ่านมากดลบ แค่นี้ก็